กลับเข้าสู่งาน Vision for Success ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้ได้เวลาของงานเสวนาแล้ว ซึ่ง Hello Gift ของเราก็ได้เก็บภาพงานเสวนามาฝากกัน โดยเริ่มกันที่แขกรับเชิญท่านแรก ที่ทุกคนรอคอย คุณหมอต้อยแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์กับหัวข้อรวยอย่างไรในทางตัน ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
แต่ในบางคนคิดตรงกันข้ามนะคะในบางคนคิดตรงกันข้ามและอันนี้แหละที่หมอจะบอกท่านว่าถ้าเผื่อท่านเป็นคนเห็นโอกาสในทางตันท่านจะไม่ใช่คนธรรมดา สำหรับหมอนะคะหมอจะบอกจากหัวใจท่านเลยนะคะบอกความรู้สึกเลยนะ คนไทยคนหนึ่งจะมีชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริง มีอิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริงเนี่ยสำหรับหมอนะหมอว่าจะอยู่ที่รายได้เดือนละประมาณ 300,000 ท่านเชื่อไหมคะ ท่านเชื่อไหมคะแล้วถามว่าท่านมีโอกาสมีรายได้เท่านั้นไหมมีไหม มีวันนี้ท่านว่าเจ้าของร้านอาหารที่ขายดีขายดีขายดีเนี่ยถ้าว่าท่านเขามีโอกาสจะมีกำไรเดือนละ 300,000 ได้ไหมได้คนเราถ้ามุ่งมั่นน่ะถ้าตั้งใจทำงานถ้าเป็นเจ้าของกิจการน่ะมันได้ทั้งนั้นแหละแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่ากว่าเราจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราต้องผ่านอะไรหลายๆอย่างเงิน 300,000 ต่อเดือนมันไม่ได้ลอยมาวันนี้หรอกมันไม่ใช่ว่าทำงานไม่กี่เดือนจะได้มาเดือนละ 300,000 หรอกแต่ถ้ามันมาจากความมุ่งมั่นตั้งใจหลักการและในที่ที่ถูกต้องมันเป็นไปได้ท่านว่าจริงไหมคะท่านว่าจริงไหมคะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะคะว่าในทางตันที่ใครๆว่ามาเนี่ยเรามีวิธีคิดยังไงนะคะความจริงเนี่ยหลายคนพูดกำลังซื้อหดไหมหดเงินหดไหมหดค่าใช้จ่ายของแต่ละคนก็ต้องเลือกว่าจะทำยังไงทำงานอาจจะยากขึ้นนี่คือสิ่งที่หลายคนบ่นอ่านหนังสือพิมพ์ก็เจอไปคุยกับแม่ค้าในตลาดก็เจอไม่ว่าจะยังไงก็ตามคนก็ต้องการรายได้ที่เพิ่มขึ้นเพราะค่าใช้จ่ายของเราเพิ่มขึ้นทุกวันจริงไหมคะ แต่คนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้เตรียมตัวเพื่อรอรับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในอนาคตคนไทยส่วนใหญ่ไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินออมจริงหรือเปล่า จริงนะนี่เรื่องจริงนะเรามาดูกันต่อนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านสู้ไหมคะกับชีวิตหมอถามแค่นี้สู้ไหมคะ ท่านมีบริษัทแม่เป็น Giffarine มีสองมือของบริษัทแม่คอยประคองคอยดูแลท่านอยู่วันนี้ถ้าเราทำงานเหมือนเดิมเราจะไม่ได้เท่าเดิมแต่หมอจะบอกว่าใน Giffarine เนี่ยท่านมีความเป็นต่อคนอื่นหลายด้านเลยค่ะข้อแรกหมอย้ำละสินค้าของเราหลากหลายคุณภาพดีราคาไม่แพงแผนธุรกิจในบริษัทขายตรงวันนี้บริษัทขายตรงในประเทศไทยมี800บริษัทมี800บริษัทที่พร้อมที่จะชวนกันไปชวนกันมาแย่งกันไปแย่งกันมามีแผนหลายแผนทั้ง stair step มีแผนหลายแผนทั้ง binary แต่ทั้งหมดนี้ไม่มีการคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่ายค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องต่ออายุทุกปีต้องเสียเงินต่ออายุหรือว่าบางคนก็อาจจะไม่ต้องเสียเงินต่ออายุนะแต่จะมีเงื่อนไขของการซื้อแต่หมอบอกแล้วนะคะหมอสัญญาจะให้ท่านได้สร้างในสิ่งที่ตัวเองเป็นเจ้าของและได้เป็นเจ้าของในสิ่งที่ตัวเองสร้างเพราะฉะนั้นคนของท่านจะเพิ่มขึ้นอย่างเดียวบริษัทแม่ของท่านทำการตลาดเชิงรุกตลอดเวลาจริงไหมคะ เรามีโฆษณาเรามีประชาสัมพันธ์เรามีศูนย์ธุรกิจเรามีเรื่องราวตื่นเต้นตื่นเต้นให้คนของเราเนี่ยกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวามีระบบสนับสนุนที่อำนวยความสะดวกซึ่งเดี๋ยวหมอจะบอกว่าต่อไปนี้มันจะยิ่งกว่าสะดวกอีกนะให้คนในเครือข่ายของท่านจะสามารถซื้อกินซื้อใช้ได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านสร้างนับแต่วันนี้เนี่ยมันคือมรดกที่นับวันจะพ่อเพิ่มพูนมากขึ้นมีคนไทยอีก60ล้านคนยังไม่ได้สมัครและรอท่านอยู่ดูภาพนี้นะคะนับหนึ่งจากตัวท่านเมื่อท่านได้ค่อยๆเริ่มต้นสร้างเครือข่ายคนในนี้จะปนกันไปหมดทั้งผู้บริโภคและนักธุรกิจเราเก็บไว้ให้ท่านทุกๆโอกาสอย่างแท้จริงอีก10ปีข้างหน้าใครก็ไม่รู้ซื้อยาสีฟันสักหลอดหนึ่งท่านไม่รู้จักเขาแล้วแต่รายได้ 45% ของยาสีฟันหลอดนี้จะถูกคำนวณขึ้นมาเรื่อยๆๆๆจนกว่าจะถึงตัวท่านที่อยู่สูงสุดในเครือข่ายและหมอจะบอกเลยนะคะว่าการคำนวณด้วยแผนของเราเนี่ยใช้แผน stair step บวก unilevel ควบคู่กันทำให้เราสามารถนำเสนอภาพนี้ได้เพียงบริษัทเดียวในโลกนะคะนำเสนอบริษัทภาพนี้ได้เพียงบริษัทเดียวในโลกคำว่าคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่ายหมายความว่าอะไรขออนุญาตอธิบายด้วยรูปนะคะสมมติว่าทุกท่านอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่สูงสุดอันนี้นะคะและท่านสมัครกับ Giffarine มาแล้ว5ปีสมมุตินะคะ5ปี5ปีที่แล้วใครก็ไม่รู้นะคะสมัครเป็นหลานทีมของท่านสมัครเสร็จแล้วบังเอิญว่าต้องไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่น5ปีเพิ่งกลับมาเมื่อวานรหัสยังอยู่ไหมคะ อยู่ในทีมของท่านอยู่หรือเปล่าคะ ซื้อของได้เลยใช่ไหม ทำงานได้เลยใช่ไหม แต่ถ้าเผื่อหมอใช้วิธีแบบบริษัทอื่นนะถึงปีนึงต้องเสียเงินต่ออายุเนี่ยคนส่วนใหญ่จะไม่ต่ออายุนะคะภาพจะแหว่งแบบนี้เลยค่ะแหว่งแบบนี้เลย หมอจะบอกว่า ภาพนี้เป็นภาพของขายตรงทุกๆบริษัทวันนี้นะคะถามว่าเราต้องเปลี่ยนอะไรบ้างข้อแรกค่ะหมออยากให้ทุกท่านปรับวิธีคิดและทัศนคติให้มากๆปรับวิธีการทำงานนะคะวิธีคิดที่อยากให้ปรับก็คือว่าอยากจะบอกท่านจริงๆเลยนะคะว่าถ้าทำงานเท่าเดิมจะได้เงินน้อยลงจริงๆอันนี้เรื่องจริงเลยนะคะทั้งโลกใบนี้มันเป็นเช่นนั้นข้อที่2ถ้าทำงานแบบเดิมอาจจะไม่ได้เงินเท่าเดิมก็ได้นะคะและต้องบอกอีกด้วยว่าเป็นเจ้าของเครือข่ายเนี่ยคิดลบนิดเดียวจะล้มจะลุกไม่ขึ้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะหมออยากให้ท่านมีหัวใจของความเป็นเจ้าของค่ะนะคะคนที่คิดแบบเจ้าของจะทำงานอย่างสู้ตายแบบเจ้าของและจะรวยแบบเจ้าของค่ะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอตั้งจิตอธิษฐานนะคะให้ทุกท่านที่เป็นเจ้าของบริษัทลูกใน Giffarine ขอเสียงปรบมือของเจ้าของบริษัทลูกดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้รับทุกสิ่งที่ท่านปรารถนาใน Giffarine นะคะ เป็น Diamond Grand Paradise มีรายได้เดือนละเป็นแสนเป็นล้าน มีชีวิตครอบครัวที่มีความสุข และส่งมอบมรดกนี้ให้กับลูกหลานของท่านอย่างสง่างามในอนาคตค่ะ สวัสดีค่ะ
เทคนิคการทำงานจากคุณหมอต้อยในวันนี้ทำให้คนที่รู้สึกหมดหวัง หมดพลังในการทำงาน กลับมีพลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในการทำธุรกิจ Giffarine นั้น จะประสบความสำเร็จได้ จะต้องรู้จักสินค้า และเข้าใจถึงจุดเด่นจุดขายด้วย และในครั้งนี้เราได้รับเกียรติจากสองกูรูผู้เชี่ยวชาญ มาบอกจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่พร้อมนำไปใช้ขยายงานได้ทันทีค่ะ
เรามาเป็นครอบครัวเมื่อเราขายครีมบำรุงผิวหน้าได้แล้ว เราก็ขายครีมบำรุงผิวคอ บำรุงผิวกาย บำรุงผิวมือ แล้วก็พวกอาหารเสริมที่บำรุงจากภายในทั้งตัวที่เป็นแบบเม็ดแคปซูลเล็ก ๆ แบบกิน
เป็นทั้งกินและทา
หรือว่า ใช่กินและทา
ทั้งนวด
แล้วก็มีตัวผลิตภัณฑ์ดื่ม
อือฮึ
ชื่อว่าแอสตาเซรามายเราขายเป็นชุดได้เลย
ครับ เป็นชุด มีนิดหนึ่งครับเกี่ยวกับการใช้ เพราะว่าหลายๆคนใช้ไม่เข้าใจ แล้วทำให้ไปเกิดมีปัญหาบ้าง
ค่ะ
โดยเฉพาะตัวครีม เวลาใช้เนี่ยหลายคนไปใช้แล้ว ทำไมทำให้เกิดสิวขึ้นมั่งอะไรขึ้น มันเกิดจากอะไรโดยเฉพาะแอสตาครีมตัวนั้นนะครับ
ค่ะก็คือเนื่องจากว่าตัวแอสตาแซนทินต้องอยู่ในเนื้อครีมที่ค่อนข้างมีความมัน นะคะเขาจะ
อืม
ต้องออกแบบเป็นพิเศษเนื้อครีมจะมีความมันเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นหลายๆคนใช้แล้วอาจจะไม่ชอบความมันรู้สึกว่ามันหนักหน้าอยู่บนหน้าแล้วไม่โอเคนะคะเราต้องมีวิธีการใช้ก็คือต้อง
อือฮึอือฮึ
warm ครีมก่อนใช้ นะคะตักผลิตภัณฑ์มาอยู่บนฝ่ามือนิดหนึ่งนะคะสักประมาณข้อนิ้วพักไว้ที่มือหลังจากนั้นแล้วแบ่งมานิดหนึ่ง warm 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 แล้วก็ทาแบ่งอีกนิดหนึ่ง warm แล้วก็ทา warm แล้วก็ทานะคะไม่เอาอย่างนี้นะคะ ถูถูถูโปะ มีใครทำแบบนี้มีไหมคะ มีถ้าทำแบบนี้เนื้อครีมมันจะไม่ซึมเข้าสู่ใบหน้านะคะแล้วก็สีของเนื้อครีมเนี่ยอาจจะรบกวนการแต่งหน้าได้เพราะฉะนั้นถ้าเราแบ่งมา warm แล้วก็ทาเราสามารถ ทาได้และให้เนื้อครีมเนี่ยอยู่บนหน้าเราได้อย่างสบายและทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอน
โอเคไหมครับ
นะคะ
ในช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับสุดยอดผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่คุณพลาดไม่ได้ จากวิทยากรคนพิเศษ คุณหมอมั่นและคุณวิเชียน พร้อมด้วยการแบ่งปันประสบการณ์ใน Giffarine จากคุณสมพรหลาซิว ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ